วิบากกรรมพร้อมวิธีแก้ไขของคนทั้ง7วันเกิด กรรมของคนทั้ง7วันเกิด หากคุณมีความเชื่อเรื่องกรรมที่ติดตัวมา ลองมาดูวิบากกรรมพร้อมวิธีแก้ไขของคนทั้ง7วันเกิด กรรมอะไรบ้างที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิด บทความนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ วิบากกรรมพร้อมวิธีแก้ไขของคนทั้ง7วันเกิด ได้แก่ วิบากกรรมของคนที่เกิดวันจันทร์และวิธีแก้ไข คือ กรรมด้านความรักจากอดีตถึงปัจจุบัน บางคนได้คู่ยาก บางคนได้คู่แล้วมักต้องแอบซ่อน เปิดเผยไม่ได้ บางคนก็ได้คู่อายุที่แตกต่างกันมาก นั่นคือกรรมที่ส่งผลให้ความรักไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่หวัง สังเกตกรรมที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาหนึ่งนั้น คุณจะพบได้ว่าทำไมเราถึงเกิดมาไร้คู่ มีคู่แต่อายุแตกต่างกัน บางท่านเกิดมามีคู่ยาก สาเหตุบุญกรรมอยู่ที่ว่าในอดีตนั้นเป็นผู้สร้างกรรมดีมาตลอด และในปัจจุบันไม่มีคู่ คือคู่อาจจะสร้างปัญหานานาประการ เลยทำให้บารมีคู่นั้นไม่ถึงกัน แต่ทำไมบางท่านต้องแอบซ่อน ไม่สามารถบอกกล่าวเล่าเรื่องให้กับคนอื่นได้รู้ เพราะอดีตเคยทำให้ครอบครัวเสียใจ ปัจจุบันมักจะต้องพบเจอกับเรื่องของกรรมของความรัก และอีกอย่างคนที่ทำบุญด้วยดอกไม้มีตำหนิ และดอกไม้ไม่สด ไม่หอม ก็เจอกรรมนี้เสมอ ที่เขาชอบเรียกกันเล่นๆว่า อย่าทำบุญด้วยดอกไม้เหี่ยวนั่นแหละ การแก้คือทำบุญด้วยดอกไม้สดเสมอ สวยๆ และพยายามทำบุญบ่อยๆ ชื่อคู่จะทำให้การพบเจอคู่นั้นเป็นไปอย่างใจนึก การแก้ไขวิบากกรรมของคนเกิดวันจันทร์ 1. นิมนต์พระเลี้ยงทำบุญบ้าน วันเกิด สวดชยันโต ขอพร ปะพรมน้ำมนต์ให้ครอบครัว อยู่เย็นเป็นสุข และถวายสังฆทาน สวดอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้อโหสิกรรม และช่วยเหลือครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข 2. ถวายผ้าบังสุกุล อุทิศให้บรรพบุรุษ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข หรือทำบุญให้บรรพบุรุษให้ได้รับกุศล 3. เคยบอกรักสามีหรือภรรยาและลูกบ้างไหม ทำซะ จะทำให้เข้าใจกันมากขึ้น 4. สวดมนต์ทุกวันเกิดของตัวเอง ขอพรเทพประจำตัวให้คุ้มครองครอบครัวให้อยู่เย็นเป็นสุข 5. กราบไหว้เจ้าที่เจ้าทาง ด้วยอาหารคาวหวานชุดใหญ่ แก่พระภูมิเจ้าที่ให้ได้รับและขอพรให้อำนวยโชคลาภ ความร่มเย็นเป็นสุขให้ครอบครัวของท่าน วิบากกรรมของคนเกิดวันอังคารและวิธีแก้ไข กรรมที่ติดตัวคือ ชอบโดนคนอื่นเอาเปรียบ เพราะเป็นคนสบายๆยังไงก็ได้ ส่วนมากมักทำบุญกับคนไม่ขึ้น โดนใส่ร้ายแบบไม่ต้องถาม เพราะคนเห็นการแสดงออกในเรื่องวาจาและอารมณ์ร้อน ก็จะเอามาตัดสินทั้งที่ คุณเป็นคนตรงไปตรงมาและจริงใจ แต่ถ้าไม่พอใจหรือน้อยใจ มักจะไม่เอ่ยอะไรเลย การที่ทำมักจะออกกระทันหันจากการงาน คนที่เกิดวันอังคาร มีเวลาทำอะไรก็ตาม มักจะมีคนนึกถึงเป็นอันดับหลังๆ และมักไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควร หรือวิบากกรรมที่เกิดขึ้นนั้น นอกจากการโดนเพ่งเล็ง และการโดนเอาเปรียบแล้ว มักควบคุมอารมณ์ไม่ได้ มักจะเกิดความท้อแท้ เบื่อง่าย การเงินมักจะผ่านมือ โดนหยิบยืมแล้วไม่ค่อยได้คืน ส่งผลให้มีคดีความ ไม่อยู่ติดที่ต้องเหนื่อย และดิ้นรนเสมอ มีความรักมักจะเป็นทุกข์ หรือเป็นผู้นำเสมอ เรียกได้ว่าแบกรับภาระที่ใหญ่เกินตัว การแก้ไขจากวิบากกรรมของคนเกิดวันอังคาร 1. หมั่นทำบุญให้ทานกับบุคคลที่ใกล้ตัว และหมั่นชักชวนบุคคลอื่นทำบุญร่วมกัน เกิดชาติหน้าฉันใด จะได้มีบริวารมากมาย 2. ให้ร่วมทำบุญ ด้าน บวชนาคหมู่ หรือสามเณรภาคฤดูร้อน จะทำให้พ้นทุกข์ และมีบริวารที่ดี อยู่ในศีลธรรม 3. หมั่นกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ วิบากกรรมของคนเกิดวันพุธกลางวันและวิธีแก้ไข กรรมที่เกิดขึ้นนั้นมาจากการเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี บางครั้งดีเกินไป จนบางครั้งคนที่อยู่ใกล้อาจหลงเสน่ห์จากการพูดเหมือนให้ความหวังกับคนใกล้ชิด จนเป็นการเกิดความรักและเกิดความเสียใจ เพราะท่านมีเสน่ห์เลยกลายเป็นคนเจ้าชู้โดยไม่รู้ตัว ทำให้คนรอบข้างเสียใจ และบางครั้งพูดขวัญผาซาก คนอื่นเสียใจ ซึ่งบางทีท่านอาจจะไม่ได้ตั้งใจ มักมีเรื่องไม่สบอารมณ์ บางทีอาจจะปึ้งปัง ต้องระวังเรื่องอารมณ์ด้วย วิบากกรรมทำให้คนเกิดวันพุธเป็นคนเจ้าชู้ หลายใจ เก็บเงินไม่อยู่ เป็นคนขี้เบื่อง่าย ทนได้ไม่นาน คนที่เกิดวันพุธกลางวัน วิบากกรรมจะมีอุปสรรคน้อยกว่าคนที่เกิดวันพุธกลางคืน แต่วิบากกรรมของคนเกิดวันพุธกลางวัน ต้องปรับปรุงความเจ้าชู้ของตน เพราะความเจ้าชู้ของตนนั้นจะส่งผลให้เกิดความไม่สมหวังในด้านความรักได้ และวิบากกรรมที่ทำให้ชีวิตต้องเหนื่อยอยู่ตลอดเวลา วิบากกรรมของคนเกิดวันพุธกลางคืน ไม่ค่อยรอบคอบ ใช้เงินเก่ง มักมีเรื่องให้ใช้จ่ายหมด ความคิดไม่อยู่นิ่ง แต่ก็มีปัญญาดีและมีไหวพริบที่ดีด้วยเช่นกัน นอกจากนั้น คนที่เกิดวันพุธบางคน เป็นคนพูดจา มีมายาเล่ห์เหลี่ยม เรียกว่าฉลาดแกมโกง บางครั้งคนภายนอกที่ยังไม่รู้จักเรา จะมองว่าเราเป็นคนไม่จริงใจ มีบางคนก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ และคนที่มีนิสัยด้านลบ ยังชอบพูดจาหลบเลี่ยงโกหก มดเท็จในบางโอกาส ขึ้นอยู่กับสถานการณ์เพื่อประโยชน์ของตน การแก้ไขวิบากกรรมของคนเกิดวันพุธกลางวัน กลางวันและกลางคืนอันเดียวกัน 1. ทำบุญสังฆทานสดในวันเกิดของตนเดือนละครั้ง เพื่ออุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ และวิญญาณที่ตามมาให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรม 2. ถือศีลห้าให้ได้1 ปีต่อ1 เดือน ทำให้ชีวิตดีขึ้น 3. ถวายธงคู่ อธิษฐานจิตขอให้ชีวิตคู่ที่ดีขึ้น 4. บวชชีพราหมณ์ปีละครั้ง ครั้งละ3 วัน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรที่เคยล่วงเกิน ให้ได้รับกุศล และเปิดทางให้ชีวิตคู่ดีขึ้น 5. ร่วมเป็นเจ้าภาพ งานแต่งเพื่อชีวิตตนจะดีขึ้นและสมหวัง และสวดมนต์ขอพรทุกวันเกิด วิบากกรรมของคนเกิดวันพฤหัสบดี และวิธีแก้ไข จะปวดหัวข้างเดียวอยู่เสมอ แต่ไม่ปวดตลอด เขาเรียกว่าเป็นเป็นหายหาย กระดูกแขนมีปัญหา และบางครั้งจะไม่ค่อยเข้าผู้ใหญ่เท่าไหร่ จะชอบสอนและตำหนิคนอื่นโดยไม่รู้ตัว บางครั้งพบใครเขามักไม่จริงใจกับสักเท่าไหร่ ดีแต่ต่อหน้าเราเท่านั้น แต่พอลับหลังอาจจะโดนเมาส์เนื่องจากมีกรรมเดิมติดมา คือเคยตำหนิพระเจ้าและผู้มีบุญ การแก้ไขวิบากกรรมของคนเกิดวันพฤหัสบดี 1. สร้างประตูวัด ปกป้องอันตรายให้ตนเอง ทำวันเกิดจะทำให้แคล้วคลาดอันตรายได้ 2. หิริโอตตัปปะในใจ 3. สวดมนต์คาถาป้องกันภัย10ทิศทุกวันเกิด3จบ 4. ตักบาตรทุกวันเกิดอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรให้อโหสิกรรม วิบากกรรมของคนเกิดวันศุกร์และวิธีแก้ไข มักจะหาความสุขโดยแท้จริงไม่ได้มีแต่ฉากหน้าที่แสดงให้เห็นเท่านั้นแต่ภายในลึกๆอาจจะไม่มีความสุขกับชีวิตทำไมชอบอาสาคนอื่นและทำไมชอบเห็นแก่คนอื่นเพราะกรรมที่แสดงออกมาคือคนที่ขาดในสิ่งนั้นเหมือนช่วงที่ไม่มีคนคอยอุปถัมภ์จะได้ดีเพราะตัวเองนั้นขึ้นอยู่กับการแก้บุญหรือการแก้กรรมที่เกิดมาบางท่านแต่งงานบ่อยแต่บางท่านไม่ได้รับการแต่งงานหรือไม่มีคู่เลยรักใครไม่สมหวังอาจสังเกตได้จากกรรมคือกรรมที่ท่านเคยหลอกคู่ตัวเองไปแอบกิ๊กคนอื่นปล่อยคู่ให้เดียวดายอยู่บ้านรอเป็นทุกข์ใจหลอกให้รอคอยหรืออีกประเภทคือให้ความหวังในความรักกับคนอื่นแต่ไม่ผิดศีล อีกแบบนั้นรักไม่สามารถด้วยกันได้ทำให้เขาทุกข์ทรมานจิตใจมาก่อนคนเกิดวันนี้ต้องระวังอย่างยิ่งเกี่ยวกับความคิดความรักและการยึดติดเป็นตัวที่ทำลายความสุขของคุณเองได้อย่างมาก เกิดมามักกำพร้าพ่อแม่หรืออาภัพคนอุปถัมภ์และชอบคิดมากเรื่องเล็กๆน้อยๆคิดถึงเรื่องเก่าๆเสมอ การใช้จ่ายถ้ามีอยู่แล้วอยู่อย่างนั้นถ้าใกล้หมดล่ะหาทางรูปแบบใหม่บางท่านหาเงินเก่งแต่บางท่านก็ใช้เก่งนั่นเองการแก้วิบากกรรมของคนเกิดวันศุกร์ 1. ตั้งสัจจะว่าจะไม่แย่งสามีภรรยาของคนอื่นมาเป็นของตน 2. หมั่นถวายเทียนคู่ในวันเกิดของตนปีละครั้งขอเสริมดวงชีวิตคู่ให้พบเจอแสงสว่างในชีวิตที่ดีโดยไปกับแผนและอธิษฐานขอพร 3. ถวายสังฆทานในวันเกิดเพื่อขอพรให้สมหวังด้านชีวิตคู่และอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรและคู่ชีวิตที่เคยล่วงเกินไว้ทั้งในอดีตและปัจจุบันให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน 4. บริจาคทรัพย์ให้กับคู่แต่งงานในงานแต่งเพื่อส่งเสริมให้เขาสมหวังในความรักและตนเองจะได้บุญต่อไป 5. ไกล่เกลี่ยคู่สามีภรรยาที่ทะเลาะกันแยกทางกันให้มารู้สึกดีต่อกันจะได้บุญด้านธรรมและด้านชีวิตคู่วิบากกรรมของคนเกิดวันเสาร์และวิธีแก้ไข มักเกิดการสูญเสีย คิดมาก วิตกกังวล และต้องกำพร้าขาดคนอุปถัมภ์ โดยคนอื่นเอาเปรียบ และต้องทุกข์ใจอยู่บ่อยครั้ง บางครั้งไม่มีความสุข สดชื่นสักเท่าไหร่ รักใคร บางครั้งก็ทำความเสียใจให้ตนเองเสมอ และบางครั้งทำดีก็ไม่เกิดผลใดๆ สังเกตว่าตอนเป็นเด็กนั้นมักจะต้องพลัดพรากจากคนที่รัก ตอนกลางชีวิต บางครั้งจะต้องคิดมาก หรือรักใครจะฝังใจ และคือกรรมเดิมเคยทำให้พ่อแม่และคนที่คุณรักนั้นเสียใจ ทำร้ายจิตใจเขา เอาเปรียบเขา และเคยให้ร้ายแก่ผู้ทำกุศลต่างๆ และไม่ดูแลพ่อแม่ที่แก่ในปัจจุบันเลยต้องมาเป็นแบบนี้ อย่างไรก็ตาม หมั่นสร้างกุศล และหมั่นฝึกจิตสมาธินั้นจะดีกว่า เห็นผลไว ไม่เจอกรรมหนัก ทำบุญบ่อยๆ เพื่อสร้างกุศล การกรวดน้ำ การทำบุญทุกครั้ง ให้เอ่ยชื่อ สกุลก่อนเสมอ และอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวร เท่านี้ก็จะทำให้เราพ้นวิบากกรรมได้ง่ายทีเดียว การแก้ไขวิบากกรรมของคนเกิดวันเสาร์ 1. ต้องบวชชีพราหมณ์ เพราะเมื่อเกิดอีกภพชีวิตจะดี มีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะกุศลของการบวช ปฏิบัติธรรม ให้เจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรม ตนเองได้พบสิ่งที่มีกุศลมากขึ้น 2. พรหมวิหาร 4 มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ทำให้ชีวิตมีความเมตตา และไม่ลำเอียงเอารัดเอาเปรียบใคร ทำให้วิถีชีวิตมีคนนับถือ และพ้นจากความทุกข์ในเรื่องญาติพี่น้องยุ่งเกี่ยวได้ 3. นำหลวงพ่อโสธรสักการะที่บ้าน และสวดมนต์ขอพรให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข วิบากกรรมของคนเกิดวันอาทิตย์และวิธีแก้ไข วิบากกรรมที่ติดตัวอยู่เสมอนั้น มักจะทำบุญคนไม่ค่อยขึ้น ในช่วงชีวิตเด็กอาจจะเจอความลำบาก และเมื่อโตขึ้นก็ยังเจอปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับบริวารอีก จึงทำให้เหตุที่มานั้นเกี่ยวข้องกับการเงินการทองเสียอีกด้วย เป็นคนชอบเชื่อคนง่ายและไว้ใจคน ทั้งยังเป็นคนกตัญญูกับผู้ที่ให้การช่วยเหลือ ในเกณฑ์ดวงของท่านเคยสังเกตไหมว่าจะต้องเจอปัญหากับเรื่องของคนอื่นอยู่เสมอ ท่านช่วยใครก็ตาม คนนั้นมักจะสร้างปัญหาให้ท่านเสมอ เวลาช่วยเขามองไม่เห็นความดี การแก้ไขวิบากกรรมของคนเกิดวันอาทิตย์ 1. พยายามทำบุญอุทิศส่วนกุศลทุกวันเกิด ให้ผู้ที่เคยล่วงเกินกันมาทั้งในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ ได้รับกุศลและอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน 2. หากมีคนล่วงเกินยังมีชีวิตอยู่ หาเงินไปคืนและอโหสิกรรมซะ เพื่อชีวิตจะดีขึ้นต่อไป 3. ตักบาตรวันโกน อุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ได้รับกุศลและเปิดทางให้ชีวิตดีขึ้น 4. กุศลผู้มีพระคุณและช่วยคนไว้ เมื่อยามทุกข์ยากจะได้มีคนคอยเหลียวแลและดูแลท่านบ้าง 5. สวดมนต์ทุกวันเกิด และแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรให้ได้รับกุศลและอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน และนี่คือความเชื่อโบราณเกี่ยวกับวิบากกรรมที่ติดตัวของคนทั้ง 7 วันเกิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ